ครับวันนี้เป็น วันที่สำคัญนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ซึ่งเป็นวัน สถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับครบรอบ 110 ปีนะครับ แต่วันนี้นะครับเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่ง เราก็ถือโอกาสดีนะครับ วันนี้มา ขึ้นมาวาง ลงเสาเอกนะครับ ลงเสาเอกบ้านครูเจมส์นะครับ นะครับ ที่หมู่บ้านโดมทองนะครับท่าแพเหนือนะครับ ที่ซื้อตรงนี้นะครับเนื่องจาก เป็นการวางอนาคตนะครับให้กับลูกๆนะครับ เพราะว่า หลังจากนี้นะครับลูก ก็จะ มีฐานที่มั่นคงนะครับมีฐานมั่นคงหมายว่า เรามีบ้านนะครับมีบ้าน ซึ่งเป็นปัจจัย4นะครับ เป็นหนึ่งในปัจจัย4นะครับถ้าหากพ่อแม่นะครับ สร้างฐานนะครับที่แข็งแรงมั่นคงให้กับลูกนะครับการ เดินทางนะครับในอนาคตข้างหน้านะครับก็จะราบรื่นนะครับ ก็เลย ครูไก่นะครับก็ได้วางแผนนะครับวางแผนในการซื้อนะครับซื้อบ้านนะครับให้กับลูกนะครับเพื่อที่จะ มีอนาคตที่ดีนะครับเนื่องจาก พ่อแม่ก็ ใกล้เกษียณอายุราชการนะครับเหลืออยู่ 7-8 ปีนะครับก็ 7-8 ปีก็จะ ดูแลนะครับช่วยลูกในส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อลูกได้ทำงานนะครับก็จะ ดูแลต่อนะครับก็คือ ในการที่จะหาเงินหาทองนะครับในการที่จะ ส่งต่อนะครับเพราะว่าเราก็ กู้นะครับเราก็ใช้เครดิตนะครับกู้เพื่อที่จะ ให้มี บ้านนะครับ ที่ มีมูลค่าเพิ่มในอนาคตนะครับตอนนี้ก็มาที่หมู่บ้านโดมทองท่าแพเหนือนะครับมาวาง นะครับลงเสาเอกนะครับให้กับครูเจมส์นะครับ คุณครูโชคนะครับผู้ทรัพย์มีนะครับเจ้าของโครงการ ก็ถือว่าเป็น ครูนะครับของครูเจมส์นะครับ เป็นครูของครูเจมส์ คุณครูโชคก็สอนอยู่ที่โรงเรียน สตรีทุ่งสงนะครับก็เป็นครูโรงเรียนสตรีทุ่งสง โอเคครับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้ตรงกับวัน สถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับครบรอบ 110 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นวัน มงคลยิ่งนะครับวันมงคลยิ่ง ก็เลยถือโอกาสมา ลงเสาเอกนะครับของบ้านครูเจมส์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านของครูเจมส์นะครับเพื่อที่จะ ก่อร่างสร้างตัว นะครับ แล้วก็จะใช้สถานที่ตรงนี้นะครับในการเป็นครูสอนดนตรีนะครับ สอนดนตรี อันนี้ก็จะเป็นของ น้องแจนนะครับ ก็วางแผนไว้ให้ลูกนะครับอยู่ ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกัน ก็จะเป็นการ วางอนาคตนะครับวางอนาคต เราก็ใช้วิชาชีพของความเป็นครูนะครับปลูกฝังให้ลูกว่าเราต้องรู้จักการ ก่อร่างสร้างตัวเองนะครับ พ่อแม่ก็จะเป็นฐานนะครับให้กับลูกนะครับ พ่อแม่ทุกคนนะครับในประเทศไทยก็จะเป็นฐานนะครับให้กับลูกนะครับลูกก็จะ เติบโตนะครับถ้าหากมีฐานที่แข็งแรง นะครับแล้วก็วางฐานนะครับให้กับลูกโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นวันดีนะครับเป็นวันมหามงคลเลยนะครับเป็นวัน ลูกเสือนะครับเป็นวันคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับครบรอบ110ปีนะครับวันที่1กรกฎาคมที่จริงวันที่1กรกฎาคมเนี่ย เราก็จะทำพิธีนะครับอยู่ที่ ค่ายลูกเสือสำโรงนะครับ แต่วันนี้เราก็ถือโอกาสนะครับถือโอกาสมาขึ้นบ้าน วาง ลงเสาเอกนะครับ ลงเสาเอกให้กับบ้านของลูกนะครับบ้านของครูเจมส์นะครับตรงนี้นะครับ ในช่วงนี้กำลังรอพราหมณ์นะครับพราหมณ์ที่จะมาทำพิธี นะครับ
ค่ะรถนะคะ ค่ะของไอ้นั้นของตัวเล็กทีนี้ของน้องอีฟตอนแรกน้องไก่จะมาดูหลังหนึ่งทีนี้พี่โยบอกว่าไอ้หลังตรงนี้มันว่างนะน้องไก่เอาไหมก็เลยว่าโอเคพี่เจมส์ทีนี้พอเห็นแล้วน้องตันว่าน้องบอกว่าพี่ไก่ไอ้หลังนี้เขาไม่ผ่านธนาคารทีน้องไก่ก็เลยว่าน้องถ้าพี่กับน้องอยู่ด้วยกันเลยซื้อสองหลังก็เลยเนี่ยหลังตรงนี้หลังตรง ไปมาหากันนะคะพี่ ค่ะตรงนั้นแหละค่ะที่น้องก็นั่งอยู่ค่ะ ค่ะใช่ตรงประตูเผื่อได้เห็นได้คุยอะไรกันนะ ก็เลยว่า พอดีเลยลูกมาช่วย คุณลุงเขาคนละหลังกับป้าเนียดเจอป้าเนียดแล้วแหละพี่เจอพี่เนียดแล้ว ไอ้ตัวเล็กมันเรียนปีหนึ่งอยู่ก็เลยว่าซื้อไว้ตามทางวัดนครค่ะก็คือก็ไปสายครูนะพี่นะเรามันมาทางครูอ่ะ ทีนี้เรามันรู้สึกว่าเราทำครูทำงานทางนี้นะก็เหมือนคนที่ทำงาน ก็เลยบอกว่าน้องเรียนครูก็ลูกอย่าไปสายอื่นมันก็ช่วยช่วยอยู่
เอามาเจอแล้ว
จากวิดีโอพี่ไปเลย ไอ้นี่44น้องไอ้น้อง43
ร่างนู้นก็เร็วมาเลย
ไอ้นั่น43ไอ้หลังนี้44
<laughs> วันนี้ใช่ไหม
วันดี
อ่า
ได้ท่านพี่มา ช่วยเลยแหละดีใจมากเลย
พอมาครับ พอมาครับ ครับมั่วมีครับ
ผมกับนี่ก็
ปเนียนปิดตรงนั้นคือโมโต นี่หลุดจบจบแล้ว
ไม่จบ
มันเรียนกับตัวที่จ้างมึงคือตอนนี้ก็ ตัวเรื่อง เนี่ยนี่มันปีมา เอา
เวลากันไม่เวลา
เวลาไม่ต้องเล่นมือไม่จงเวลามา
จบครับ
ไม่โตเลย พอแล้วเราได้ไหม คิดว่า
ปักเลย
บนครับ เปลี่ยนทางนี้ไป
เปลี่ยน
อันนี้ตามร่างเลย
ตามนั่ง
ปักไปเลยเกา นี่ไปทางนั้นเลย นี่ ปักเปลี่ยนไปเลย
นี่มึง
เดี๋ยวก็บน
การไหนเลยการไหน
อันนี้ปักตามร่าง
หน้าไม่ตรงเลย
ไว้กรอบ
ไอ้ดอกมุม
นาฬิกาเดียวเลย
ตอนนี้8 โมงโอ้ไม่ใช่น้องเจมส์นะ7:50
50
ค่ะ
เอา59
จริงค่ะแปดก็จบแล้วตอนนี้
7:51ครับตอนนี้
51 เอา
กำลัง 51 เลยค่ะค่ะได้ได้ได้
59 เลยกัน 59อีกรอสัก8 นาที
ค่ะค่ะไม่เป็นไร น้องระวัง เดี๋ยวล้มใส่มือ น้องดู
ร่มดีกว่าไม่ร้อน
ขอพี่
8 นาทียังร้อน
ได้ได้ไปเดี๋ยวฟัง ฟังบังฟัง
ครับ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 
ไม่ไปนั่งกับครูอ่ะที น้องลงได้ครูด้วยนะของน้องเจมส์ ได้แบบน้องเจมส์ได้ไหม
ต่อ
นั่นน่ะโม กล้องเจ้าอยู่วันรอไปเลยกล้องอยู่เจ้านะ นั่นน่ะอยู่วัน ไอ้ยา
ครับ
เอา
ค่ะของไอ้นั้นของตัวเล็กของน้อง ตอนแรกน้องไก่จะมาดู หลังหนึ่งทีนี้พี่เยาบอกว่าไอ้หลังตรงนี้มันว่างนะน้องไก่เอาไหมก็เลยว่าโอเคพี่เจมทีนี้พอเสร็จแล้วน้องตันว่าน้องนมพี่บอกว่าพี่ไก่ไอ้หลังนี้เขาไม่ผ่านธนาคารนี่น้องไก่ก็เลยว่าน้องถ้าพี่กับน้องอยู่ด้วยกันเลยซื้อสองหลังก็เลยมาอยู่ตลาดตรงนี้หลังจะเป็น ไปมาหากันนะคะพี่ ค่ะตรงนั้นแหละค่ะที่น้องก็นั่งอยู่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะประตูเผื่อได้เห็นได้กินอะไรกันนะ ก็เลยว่า พอดีเลยลูกมาช่วย คุณลุงเขาคนละหลังของป้าเนียดเจอป้าเนียดแล้วแต่พี่เจอพี่เนียดแล้ว ไอ้ตัวเล็กมันเรียนปีหนึ่งอยู่ก็เลยว่าซื้อไว้ย้ายตามวัดนครค่ะเพราะตรงนั้นก็ไปสายครูนะพี่นะเรามันมาทางครูอ่ะ ทีนี้เรามันรู้สึกว่าเราทำนายทางนี้นะก็เหมือนคนที่เขาทำงาน ก็เลยบอกว่าน้องเรียนครูแต่ลูกอย่าไปสายอื่นก็ช่วยได้อยู่
เหล่าลูกเสือ ของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเลื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญารักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
ที่เดี๋ยวออกเท่ากัน